สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Online Station ท้าไฝว้นะครับผม เย้ปรบมือเฮ้ยวันนี้ไม่มีเสียงไก่ว่ะ ใช้ได้ว่ะ ก็อย่างที่หลายคนทราบนะฮะ ตอนนี้ Online Station ท้าไฝว้ของเราเนี่ย มาในรูปแบบที่เรียกว่า All Star Tournament นะครับ โอ้โห ไก่มาแล้ว All Star Tournament นะครับ แน่นอนว่ามันจะต้องมีแบ่งสายการแข่งขันอะไรว่าไปนะครับ และวันนี้จะเป็นวันแรกของการแข่งขันในสาย B นะครับ วันนี้จะเป็นใครไปดูกันเลยครับผม ไป ไปโอเคนะครับ ผมก็เห็นกันไปแล้วนะฮะว่าผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้นะครับไมค์นั่นเองนะครับ หรือว่ามายานะฮะ ซึ่งแน่นอนวันนี้เขาไม่ได้มาเป็นพิธีกรผมเลยมาเป็นแดน แล้วก็ยูกิเด็กยูพิธีกรหญิงของเรานั่นเองนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเจอกับพวกเขาทั้งสองคนกันเลยครับโอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงท้าไฝว้ปุ๊บมาอ่านะฮะแล้ววันนี้ของเรานะฮะก็อยู่กับมายาและยูกินั่นเองเย้สวัสดีครับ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 
ค่ะ ดีค่ะพอแล้วมั้งกิพอแล้วมั้ง
สวัสดีค่ะ Burn baby burn
อ้าวนะครับผมอ่ะ
<chuckles>
วันนี้อยู่กับมายแล้วก็ยูกินะฮะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ฉันเนี่ยต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับฉันมาก
ทำไมวะ
วันเกิด
เพราะฉันจะแบบออกไปใช้ชีวิตได้แบบเกือบจะสมบูรณ์แบบแล้ว
มึงเพิ่งเพิ่งฉีดเข็มแรกมึง
อ๋อเหรอกูต้องฉีดกี่เข็มวะ
อ๋อ
มึงมึงต้องฉีดอีกเข็มแล้วหน้ากากการล้างมือมึงก็ยังต้องใส่อยู่ดี
<laughs>
ใช่โอ้
อ่า
วันนี้ก็ตัดสินใจไปฉีดอ่าวัคซีนอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าเอ๊ะจะกลับมาถ่ายท้าไฝว้ทันไหมวะหรือไหวไหมวะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ปกติอยู่ <laughs> แปลว่าหมายถึงว่าเออมันจะปกติไหมวะหลังจากนี้อะไรเงี้ยก็รีบถ่ายงานแล้วกันนะจ๊ะเออ
แปลว่า เออ นะฮะอ่ะยูเกีย
ก็เรื่อยๆค่ะช่วงนี้ไม่มีอะไรทำก็หาเรื่องเปลี่ยนสีหัวว้าตี
เป็น Witcher
อ้าวนี่ไม่ใช่สีเดิมอยู่แล้วเหรอ
อ้าวงอกแหละ
เป็นเป็น Witcher ไงเป็น Witcher มึง
เออเป็นฟีเจอร์
เออแต่ Witcher นี่เขาจะเรียกว่ามนุษย์กลายพันธุ์นี่แล้วมัน
เฮ้
ใช่
เข้ากับ
ยเข้าเรื่อง
หัวข้อเราวันนี้เลยเราจะมาแข่งกันเรื่องของมนุษย์กลายพันธุ์ใน Marvel Comic พูดถึงมนุษย์กลายพันธุ์ก็คงจะพูดถึงพวก X-Men อ่านะครับเป็นหลักแต่เอาจริงๆมนุษย์กลายพันธุ์ใน Marvel Comic มันมีมากกว่า X-Men นะอันนี้เผื่อใครที่เอ่อไม่ได้ตามฝั่ง
อืม
comic นะครับแต่วันนี้ก่อนอื่นต้องถามทั้งคู่ก่อนมีความรู้กันบ้างไหมเอ้าทำไมถามแบบ
อ่ะ มันจะมาด่าเหรอ
ที่จะมาเออ
ด่าหรือด่าหรือเปล่า
มีความรู้อะไรกันบ้างอืม
คือจริงๆแล้วว่ามันมีหลายกลุ่มมากเนอะใน Marvel ที่เรารู้สึกว่าเราแบบชื่นชอบอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่ากลุ่มแรกที่เรารู้จักไม่ใช่กลุ่มอเวนเจอร์เว้ยคือกลุ่ม X-Men ก็เลยรู้สึกว่าเราชื่นชอบหนังซูเปอร์ฮีโร่มาจากการดู
อ่า อืม อ่า
X-Men ภาคแรกๆถามว่ามีความรู้ไหมอย่างที่ชาโมถามเมื่อกี้ก็ตอบเลยว่ามี เป็นช่วงๆมันมาบ้างไม่มาบ้าง
คือไงแบบอ่า ช่วง
ยังไงวะ
อายุกิบ้างยูกิบ้าง
ก็ X-Men ภาคแรกเหมือนกันที่ทำให้ดูแต่ว่าจริงๆแล้วอะมาตาม
อืม
Marvel เลยอะก็คือ Iron Man ภาคหนึ่ง แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ
อ่า
แล้วมันจะมีสลับกับพวก X-Men Wolverine นู่นนั่นนี่ใช่ไหมคะ
อ่า
เออของของผมเอาจริงคล้ายๆกันเลยนะ ผมรู้จัก X-Men ก่อนเหมือนกัน แต่ผมเป็นเกมว่ะ X-Men วี เอส Capcom
โอ้
สมัยสมัยเพย์หนึ่งเออ
เก่ามาก
ตอนนั้นยังไม่รู้เลยคำว่า Avenger คืออะไร
เออจริง
เออ
รู้จักเหมือนกัน
เออ นะครับ แล้วก็วันที่เราถ่ายเห็นเท่าแก่พักแซลอยจะไปโผล่ใน
โอ้
Marvel
ย
อะไรชื่ออะไรพักซอจุนใช่ไหม
อื
เออ
ม
เออ
เป็น
โอ้ย
แฟนกิ
โอเคครับ
เอา
ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ แล้วก็เพื่อเป็นการขัดขามันด้วย
เอาเอา <laughs> อะไรเนี่ย
โอโอเคไอ้อันนี้ก่อนเจนี่นะฮะ ก็ต้องพูดกติกาก่อนนะครับ
อ่าได้
อืม
ผมอย่างที่บอกวันนี้นะฮะ เราจะแข่งกันเรื่องมนุษย์กลายพันธุ์ใน Marvel Comic ซึ่งกติกาของเราวันนี้มันจะมี ยี่สิบ หมายเลขหรือ ยี่สิบ รูปมาให้เลือกนะครับ เลือกมาปุ๊บเปิดมาจะเจอรูป comic ถมดำอยู่ ตอบให้ได้ภายใน ห้า วินาที ตอบเป็นชื่อตัวละคร ตอบได้ได้คะแนนนะครับ ตอบไม่ได้ก็โบไปนะครับผม แต่ก่อนจะไปแข่งกันธรรมเนียมขิงข่าตะไคร้มีไหมกูจะไปต้มไก่
ข้างบ้านเหรอ
ขิงก่อนขิงก่อน
อย่านะ
อ่ะ lady first ไป
คือต้องบอกก่อนว่าเรามีปัญหากันหลายครั้งแล้วนะแม่เรื่องของผู้ชายเนี่ย
เฮ้ย ทำไม ผู้ชายอ่าถูกต้อง
คือ
อ้าว
เรามักจะมี type ตรงกัน เอาเป็นว่าวันเนี้ยเรื่องของพักแซลอยของเราเนี่ย
เออ
เราจะตัดสินกันด้วย X-Men เนี่ยแหละ ถ้าคุณแพ้คุณต้องถอยไป
โอ๊ย ถ้างั้นฉันถอยเลยได้ไหม
อ้าวทำไมง่ายอย่างวะ
<laughs> คือผมอะอยากขึ้นเป็น top เว้ย ผมต้องชนะคนที่เก่งที่สุดที่สตูดิโอเรา ใส่เอฟเฟกต์ใส่ให้ด้วยค่ะ
อ่าอ่าไอวินจัดให้ด้วย
พื้นที่มึงเยอะเนอะมึงให้ใส่เอฟเฟกต์พื้นที่ด้านบนมึงเยอะเนอะ
มาที่ไม้บ้าง
เออ กิเนี่ยบอกว่ากิอยากจะไปเป็น top
อ่า
แต่ฉันเนี่ยอยากจะ on top ชามูอ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยฮารัสเซอร์ฮารัสเมนเฉย
อ้าวต้องบอกว่าจริงๆแล้วว่าคือไม่ใช่คนที่รู้เรื่อง
เออ
Marvel หรือไม่ใช่คนที่รู้เรื่อง X-Men เยอะสุดแต่ชื่นชอบแล้วก็มั่นใจว่าความรู้อันน้อยนิดในวันนี้จะสามารถทำให้ดิฉันเนี่ยยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้าได้บอกเลยว่าพักซอจุนเนี่ยไม่พ้นมือฉันไปแน่นอนเกี่ยวอะไรกับพักซอจุนเขาก่อนเอาแค่นี้
อืม อืม เออจะไปทำอะไรเขาก่อน
<laughs> แล้วเป็นเกี่ยวอะไรเขาก่อนด้วยกูงงมากขอโทษ
เออ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ มาเริ่มแข่งขันกันเลยนะครับ โดยยูกิจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับหนึ่งถึงยี่สิบคือ
เออ
เลขเจ็ด
คือคือถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง มาครับ
อุ๊ยอุ๊ย
อืม
แมจิก
ถูกต้อง โอ้โห
ง่ายมาก
อีบังบังข้างๆเนี่ยถ้าไม่มีนี่ตายนะ
อันนี้เอาจริงๆเวอร์เวอร์ชัน live action เราก็เห็นเป็นในนี่แหละถูกถูกปะชื่ออะไรนะ อัญญาเทเลอร์จอย
อัญญาเทเลจอย
โอเคครับ ยูกินำไปก่อนหนึ่งคะแนน โอเคมาที่ไมค์
มายเอาเลขยี่สิบไปเลย
ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่งครับ
โพลาริส
ถูกต้องไหนคุณบอกว่าถมดำไงอันนี้ถมขาว
ผมขาว
<laughs>
ไอตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ
คือลูกสาวของแมกนิโต
โหนี่เก่งมากเลยนะ ถ้าได้รูปนี้ยอมรับเลยรูปนี้ตาย คืออ่ะ
เขียวๆอย่างนี้มันก็มีไม่กี่ตัวนะเอาจริงๆ
อ่าอ่ะ
ไม่หรือว่าหรือว่าพี่เก่งก็ไม่รู้นะพี่อาจจะเป็นพี่เก่ง
ยากอะ
ที่ตอนขิงมึงขิงไม่ได้อย่างเงี้ย
<laughs>
เออโอเคครับตอนนี้มาตีเสมอมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะกลับมาที่ยูกินะครับผมที่คาวาอิอยู่นะฮะอะไรอ่ะ
จำแล้ว
ยูกิกับ
อ่ะเลือกเลขอะไรครับ
เราอะอยากได้หมายเลขสองนะ
เป็นไรอ่ะ
แล้วถ้า เป็นอะไรเลขสองนี่ผมว่าตอบไม่ได้นี่น่าเสียดายมากอ่ะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งมา
อืมโถ
เฮ้ย เออเฮ้ยไซคอบเหรอ
ถูกต้อง
โห
ถูก
ง่ายจะตาย
เพียงแต่ว่ามันปล่อยมันปล่อยเยอะไปหน่อย
ไม่มันมันไม่เห็นอะไรเลยไง เออ แล้วมัน
กี่ขึ้นมานำเป็นสองต่อหนึ่งคะแนน มากลับมาที่ไมค์
อ่า
เลือกเลข
ต่อเลือกเลขห้าแล้วกันอ่ะ
ครับพร้อมแล้วเบอร์ห้าครับสามสองหนึ่งมาฮะ อุ้ย
สเต็ปฟอร์ดคุกคู
ถูกต้องครับโอ้ใครอ่ะ
นี่
เป็นร่างโคลนของเอมมาฟอร์ดซึ่งสเต็ปฟอร์ดคุกคูเนี่ยเคยโผล่ในซีรีส์แล้วซีรีส์เรื่อง The Gifted ฉายา
มันเอ่อไมค์ได้ไปอีกคะแนนครับตามขึ้นมาเป็นสองต่อสองคะแนนเฮ้ยเอาเรื่องไม่มีใครตอบผิดเลยเนี่ยกลับมาที่วิชเชอร์ครับ
วิเทอร์
เลือกเบอร์อะไร
ยี่สิบ ยี่สิบ
เลือกไปแล้ว
กูเพิ่งเลือกไง
<laughs> ลืมฟังเอาสิบเก้าก็ได
ข้อแรกของ ข้อ้ อ่ะอย่าอย่าอยู่ใกล้ๆกันอ่ะเบอร์สิบเก้าถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
โห
แองเจิล
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
มันง่ายไปป้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่อ่ะ
อ่ะแองเจิลนะครับผมแน่นอนว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นยูกินำขึ้นมาเป็นสามต่อสองคะแนนครับผมกลับมาที่ไมค์
เลขหนึ่งอะ
เลขหนึ่งครับถ้าพร้อมแล้วมันไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดไงวะเนี่ย
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
เออสามสองหนึ่งมาฮะ
แมกนีโต
ถูกต้องครับ เอาเอาจริงว่าเป็นผมผมดูไม่ออกอ่ะดูแคบไปหน่อยแล้วพลังรอบๆก็คือฉากหลังมันดูไม่ออกเลยโอเคนะครับข้อนี้ถูกต้องเพราะฉะนั้นตามมาเป็นสามต่อสามคะแนน กลับมาที่วิชเชอร์มนุษย์กลายพันธุ์
หก
โอเคครับเบอร์หกนะฮะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งมาครับ
มิสิก
ผิด
เฮ้ย โอ้ย
หมดเวลา คำตอบคือโดมิโน
เป็นซีนที่แบบ
อ๋อ
ตัวอะไรก่อน
ตัวที่โผล่ในเดดพูลภาคสองอ่ะ
โอ้
อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วเออ
เออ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 
อ่ะเท่ากับว่าข้อนี้นะครับยูกิไม่ได้คะแนนคะแนนเลยเป็นสามต่อสามอยู่ครับผม กลับมาที่ไมค์ครับเบอร์
ไม่ชอบเลขสิบสอง
แล้วเอาเบอร์สิบสองไหม
ชอบเอาเอาอ๋อลืมบอกโอเคนึกว่าแค่ชอบนี่เหรอ
เอาเหรอ เบอร์สิบสองนะทีมงานนะพร้อมแล้วสามสองหนึ่งมาฮะ เฮ้อ
โอ้โหดีน
ถูกต้องครับ คือง่ายสุดในในวันนี้แล้วปะ ปะ
เขาต้องหัวเราะสะใจดีใจอะไรขนาดนั้นน่ะกับการที่เขาตอบถูกข้อเนี้ยทุกคนนึกออกไหม
ขอโทษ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 
วูล์ฟเวอรีนนี่นะฮะทำให้ไมล์แซงกิขึ้นไปเป็น สี่ต่อสาม คะแนน อ่ะ กลับไปที่ยู
เบอร์เก้าค่ะ
เบอร์เก้านะฮะ ถ้าพร้อมแล้วครับ สาม สอง หนึ่ง มา
ง่ายมากง่ายมากเคยโผล่ในหนัง
ใช่หรอก
ผิดครับ หมดเวลา
ไม่ใช่หรอ
อ่า
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
มีพยางค์เดียว
ได้บิง
ถูกต้องแต่ว่าตอบไม่ทันแล้ว
ถูก
เท่ากับว่าตอนนี้นะฮะ มายิ่งทิ้งห่างกิเข้าไปใหญ่นะครับผมที่
อ๋อ
คะแนนยังคงเป็น สี่ต่อสาม คะแนนนะครับ เท่ากับว่า
ปิดไมค์ไหม
กลับมาที่ไมค์ถ้าข้อนี้ไมค์ตอบถูกจะแซงเป็น ห้าต่อสาม
โอ้ยยากแล้วออกเก้า
เก้าเก้า
งั้นไม่เอาเลขสิบเอ็ด
ค่ะ
ทีมงานถ้าพร้อมแล้ว สาม สองหนึ่งครับ
คุณไม่บอกคุณเหรอ แฟนโทแม็กปะ
ถูกต้องครับ
เอ้าดูไม่ออกแต่แต่เห็นข้างๆมันคือ
โอ้โหแล้ว
Lady Fantomex มันก็น่าจะเป็นแฟนโทแม็กเพราะมันอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
เขาเป็นมนุษย์กลายพันธุ์หนึ่งคนที่แบบว่ามีสามสมองแล้วก็แบบเหมือนฉลาดแล้วก็ต่อสู้เก่งแล้วก็แบบเหมือนคิดอะไรได้อะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็นนักวางแผนแล้ว
อ่ะโอเคนะฮะ ตอนนี้เท่ากับว่าไมค์นำมาเป็น ห้าต่อสาม คะแนนว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ กลับมาที่ยูเด็ก สิบเก้า ขวบ
สิบสามครับ
มัน ทำติงตองขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ติงตองขึ้นเรื่อยๆ
เราอุตส่าห์ทำกันบ้านมันต้องตอบได้ดิหวะ
เอ้ย ผมว่า
ทำกันบ้านก็คือแบบอ๋อไปกลับไปศึกษามา
ไปนี่กับ
อ้าว
<laughs>
เอ้ยก็ยังดีนะ ยังดี
อย่างดีเอออย่างดีเออ
เออ
เออมีเซ็นเซอร์
ดี ดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วย
ดีใจ อ่ะ โอเค ถือว่า สิบสาม ทีมงานครับ สาม สอง หนึ่ง ครับ เอามือเอากระดาษไปเช็ดน้ำตา อุ้ย ง่าย
อ๋อไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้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 คนแรกเลยอะอโพคาลิป
ถูกต้อง
โอ้ยเกือบไม่ทัน
เออ ให้ไป ให้ไป มันมีนี่ไง มีม้าสี่ตัว
จตุอาชา
เออ
ไง มีม้าสี่ตัวอย่าง
เออ
เกือบแล้ว
นี้นะฮะก็ภัยพิบัตินะฮะ มาแล้วนะฮะ อโพคาลิปส์ เท่ากับว่าข้อนี้ตามมาเป็น ห้าต่อสี่ คะแนนนั่นเอง ต้องลุ้นให้ไมค์ตอบถูกสักข้อหนึ่ง
เดี๋ยวแกล้งตอบผิดก็ได้นะถ้ามันจะลำบากขนาดนั้นน่ะ
เพื่อ
อย่าเลยเดี๋ยวตอบผิด
โอเคมาเอาสาม
<laughs> ข้อที่ เบอร์สามนะฮะ เฮ้ย วันนี้ไมค์ยังไม่ตอบผิดเลยนะ
โชคดีแหละเหมือนแฟนโทเมกกับกูก็ว่ากูโชคดีกูว่าไม่ได้กูรู้หรอก <laughs> จริง
ครับ อ่ะ ทีมงานถ้าพร้อมแล้วครับ สาม สอง หนึ่ง มาฮะ
ๆอาจจะเซล
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ตัวอะไรอ่ะ
ก็พ่อเขาเลยพ่อพ่อของไนท์คอลเลอร์เลยใช่
ตอนไหนขอเลย
อ๋อ
พ่อเขาเลย
เอาจริงป่ะ ตัวขวาผมก็นึกไม่ออกว่าเป็น Nightcrawler ข้อนี้นะครับ ทำให้ไมค์นำยูกิอีกแล้วเป็น หกต่อสี่ คะแนนว่ะ อ่ะ ยูกิ เบอร์อะไร
เดี๋ยวเราจะกวาดเลขที่ให้หมดเลยเดี๋ยวเอาสิบเจ็ด
เบอร์สิบเจ็ด ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง มา
โอ้
ใจหลอก
ถูกต้อง
ไม่ผิดและ
อย่างไว
คลื่นพลังมันชัดเจน
มั่นใจเต็มที่ โอ้
โอ้โหใครใครดูหน้าบ้างรูปเนี้ยใครดูหน้ามึงดูอะไรดีกว่าโม่มึงดูอะไรกูถามมึงก่อนเลยรูปนี้มึงดูอะไร
คลื่นพลัง
หน้า
ดูหน้า
คลื่นพลัง
อก
บอกว่าอะไร
อ่ะโอเคนะฮะข้อนี้เท่ากับว่ายูกิตามมาเป็นห้าต่อหกคะแนน
อืม
กลับมาที่ไมค์
ไม่เลือกเลขตัวเดียวให้หมดแล้วกันไม่ขอเลือกเลขสี่
ทีมงานฮะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งมาฮะ
ไหนขอเลือก
ถูกช่อง
มาทั้งพอทั้งลูกเลยเว้ย
เออ
ถ้าไอ้ข้ออาซาเซลเมื่อกี้ไม่มีไนท์คอลเลอร์ข้างๆอ่ะเผลอๆอาจจะตอบผิดได้นะแล้วมาข้อนี้ก็อาจจะแบบไอ้นี่อีกนะ
เออเออเก๋ๆนิดนึง
timing มันดี timing มันดีนะฮะ timing ดีแบบนี้นะฮะนำมาเป็นเจ็ดต่อห้าคะแนนครับโอ้โหเจ็ดข้อรวดว่ะอ่ะกลับไปที่ยู
แปดค่ะ
เบอร์เบอร์แปดครับสามสองหนึ่งมาฮะ
มิทีกเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่
รู้ละ
เอ็กเมนโอ้โอ้คิตตี้พาย
อ่ะให้แล้วกันถือว่าถูก
โอ้โห
ชื่อมันยาวนิดนึงชื่อมันยาวไปพยางค์หนึ่ง
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ตอบเมนตัวเองไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ไม่อะไร
ตัวตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
แคทแคท
เขาคือเด็กที่ วิ่งทะลุได้ทุกอย่างอ่ะ
อ๋อ
เราจะเห็นตั้งแต่ X-Men ภาคแบบภาคภาคแรกๆเลยอะค่ะ
ครับ อ่ะโอเคแต่ข้อนี้ได้คะแนนไปฮะเท่ากับว่ายูกิตามมาเป็นหกต่อเจ็ดคะแนนว่ะไอ้ไม้มันต้องตอบผิดแล้ว
โอ้ยเก่งอยู่
อ่ะ
ไม่ชอบเบอร์สิบห้า
เบอร์สิบห้าครับถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เครียดว่ะ
ตัวอะไร
ซันสปอตปะ
ถูกต้องครับ
มึงถมดำยังออกไอ้เชี่ย
โอ้โอ้
เป็นเป็นตัวที่ถมดำง่ายมาก
หมดไม่มีคำจะพูด
อ่ะโอเคตอบถูกเป็นแปดต่อหกคะแนน
เบอร์โต
โอ้แต่เลือกภาพมายากมากนะ
กลับมาที่ยูกิยูกิข้อต่อไปห้ามตอบผิดถ้าตอบผิดเท่ากับว่ามายจะชนะเลยแต่ถ้าตอบถูกแล้วมายตอบถูกอีกมายก็จะชนะอีกต้องตอบถูกข้อนี้ให้ได้แล้วลุ้นให้มายตอบผิดโอเคป่ะ
เรื่อง
มึงงงปะ
แกไม่ช่วยอะไรฉันเลย
ไม่ก็นั่นแหละเอาเอา
มึงงงปะ
คือประมาณว่าฉันห้ามตอบผิดอีกแล้ว
เอาเป็นว่า อ่ะ
เออ
และต้องลุ้นให้เขาตอบผิดไว้
แล้วลุ้นให้มายมันตอบ ใช่โอเคป่ะ
เออ
โอเคโอเคเถอะ โอเคเถอะ
เอาเอาเป็นว่าตอบให้ถูกก่อนข้อเนี้ยตอบให้ถูกก่อน
โอเค
เออ
สิบแปดสิบแปด
อ่ะเบอร์สิบแปดนะครับถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งมา
อ้าวลูก
โอ้โห
ไอเมน
ถูกต้องครับ
ไอเม น
ง่ายโคตรกี่ตีตื้นขึ้นมาครับเป็นเจ็ดต่อแปดคะแนนครับและนี่คือข้อ match point ของไมค์เลือกเบอร์อะไรฮะ
งั้นเราเอาสิบสิบเลยอ่ะเข้าสิบ
เบอร์สิบไมค์ตอบถูกนะฮะจะเป็นผู้ชนะในวันนี้แล้วเป็นคนแรกของสาย B
ซึ่งต้องไปลุ้นว่าพี่ป้อมกับพี่ดนใครชนะกูจะเชื่อว่ากูจะได้เจอพี่ป้อมแน่นอน
อ้าวทำไมอ่ะ
มันมันขึ้นมันขึ้นอยู่กับว่าเอาเอาอะไรมาแข่ง
เออ
อ่ะโอเคเบอร์อันนี้เบอร์สิบนะฮะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งมา ง่าย มึงตอบสักที
อะไรนะ อ๋อเซเบอร์ทูธอ่ะ
ถูกต้องครับ แล้วกับว่าวันนี้นะฮะ All Star Tournament ของเราในท้าไฝว้ฮะ ผู้ชนะสาย B คนแรกครับ ได้แก่ไม่เย้ยมาว่ะ
ไม่รู้อยู่ฝั่งไหน
ไม่ผิดเลย เซเบอร์ทูธนี่ก็อ่าคู่แข่งวูล์ฟเวอรีนถูกป่ะ
เก่ง
เป็นศัตรูคู่รักคู่แค้น
เออ นะฮะ ไอไอไอตรงตรงไอทางขวาตรงหน้าอกทางขวามันคืออะไร รูปร่างมัน
โอ้ยโมย
แผลแหละ
ไอโมไอโม
แผลแหละ
ไอโม
แผลแหละแผลแผล
ลำใหญ่เลย
อืม เออ นะฮะ ย้ำมาอีกทีนะครับ ผู้ชนะของเราในวันนี้ได้แก่ไม่ ตอบไม่ผิดเลย เก้าข้ออ่ะ โอ้โห แต่ว่า
ไม่แต่มันมีข้อที่กี่ตอบแล้วบางข้อไม่ไม่จำไม่ได้มันมีอยู่ข้อสองข้อที่ไม่ไม่แบบน่าจะตอบไม่ได้เหมือนกันนะ
เออ
ยาก
ก็ถือว่าดวงไม่ดีนิดนึงนะฮะ
เออ
แต่ว่าเอาจริงวันนี้กี่ไม่แย่นะคะแนนไม่แย่เลย ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ อ่ะ เหลืออีกสองข้อครับ อ่ะ กลับมาที่กี่ก่อน เหลือเบอร์อะไรบ้าง
เบอร์สิบสี่กับสิบหก
สิบสี่ค่ะ
อ่ะ เบอร์สิบสี่ครับ
สิบสี่ค่ะ
อ่ะ เบอร์สิบสี่ถ้าพร้อมแล้วครับ
อืม
สาม สอง หนึ่ง มา
โอ้โห
คุณจังเลยอะมิกทีกเหรอ
ถาม
ไม่ใช่
ถามจริง
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอะเดี๋ยวก่อน
อ่ะเดามา เดามา หมดเวลาแล้วแต่เดามา
ต้องรู้แล้วป่ะซีนเนี้ย
โอ้
อ่ะ ตอบมา
ดาร์คฟีนิกซ์
ถูกต้อง โอ้อันนี้ comic แบบเวอร์ชันเก่ามาก
เออแต่ซีนเด่นนะซีนเด่นเลยอะซีนเนี้ย
อืม
กลับมาที่ไมค์ครับ
ถ้าเกิดมาตอบข้อนี้ถูกนั่นหมายความว่าจะตอบถูกหมดเลยทั้งแผงใช่ไหม
อ่า มันมีข้อตัดสินอีกอ่ะมาเบอร์สิบหกถ้าพร้อมแล้วฮะ
โอเคป่ะ
สาม สอง หนึ่ง
แกมบิด
อืม ถูกต้อง เป็นแบบมีผ้าคาดอย่างเงี้ย แล้วผมแบบโผล่มาอย่างนั้น เออ
อันเนี้ยไม่ใช่รู้เพราะว่าทรงผมหรือตัวนะรู้เพราะอีตัวข้างหลัง
อ๋อเหรอ
อีกแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ มาถึงข้อสุดท้ายของเราวันนี้ข้อตัดสิน ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง มาฮะ
เอามาสักทีแหละมาสักทีแหละ ตอบหลายรอบแล้วเพิ่งมาเนี่ย
<laughs> อ่ะตอบมา
พี่พีค
ถูกต้อง
ทำไมข้อตัดสินมึงง่ายกว่าอีกวะ
อ่ะ โอเคนะฮะ วันนี้ก็จบลงแล้วนะฮะ ย้ำกันอีกทีครับ ผู้ที่เข้ารอบสายบีคนแรกได้แก่มายา สุดยอด สุดยอดนะฮะ ตอบไม่ผิดเลยวันนี้นะฮะ และส่วนยูกินี่ก็เอาจริงเก่งนะ เก่งเลย เก่งเลยนะฮะ ตอบผิดแค่สองข้อเอง
เฮ้ย ผมมาพิสูจน์ให้คุณผู้ดูเห็นวันนั้นไปเจอคอมเมนต์ไม่คิดเลยนะว่าพี่ยูกิจะเป็นโอตาคุเหมือนกันรุ่นไหนแล้วน้องพี่โอตาคุรุ่นไหนแล้ว
ว่า กูแก่นั่นแหละ เมื่อกี้สรุปให้
เออ เหมือนด่าตัวเองกูนั่งฟังอยู่ว่ามันเป็นคำชมตัวเองหรือเปล่าวะอ่าโอเค
เออ อ่ะ รอบต่อไปนะฮะ ผมสัปดาห์หน้าจะเป็นรอบของพี่ดนกับพี่ป้อมนะฮะ
เออ
ถามไมค์ก่อน อยากเจอใครหรือคิดว่าใครจะผ่านเข้ารอบขึ้นมา
กูไม่ไม่อยากเจอใครเลยคนนึงก็ติงต้องอีกคนนึงก็โรคจิตไม่อยาก
ไม่อยากเจอเลย
อ้าว
เจอใครไม่อยาก
โรคจิตได้ไหม
เดี๋ยวนะ
เจอใครเลยอ่ะ
ก็ไม่ ผมกำลังนึกอยู่ว่าใครใครติ๊งต้องใครโรคจิต
คนไหน คนไหนติงตองคนไหนโรคจิต
มันทั้งคู่อ่ะ
ไอเราลองมันทั้งคู่ได้มันมันมันเป็นส่วนมันมันมันส่วนผสม
<laughs> ใช่ไง
อ่ะ รอดูกันแล้วกันนะฮะ ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยกับ Online Station ท้าไฝว้ของเรานะครับ กับ All Star Tournament ตอนนี้ สัปดาห์หน้ายังไงกลับมาเจอกันวันจันทร์ ห้าโมงเย็นนะครับ แล้วก็เรามี playlist แล้วอยู่ทาง สักทางนะครับผมขึ้นมาแล้วนะฮะไปดูตอนเก่าๆได้นะฮะโอเควันนี้พวกเราทั้งสามคนและทีมงานหลังบ้านลาไปก่อนนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อผมที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ